อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการดูผังนะครับไทยแลนด์กัมพูชานะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีแต้มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังคำนวณไม่เสร็จคำนวณไปเรื่อยๆเออหลังจากเราเข้าสู่ระบบก็จะมาเจอหน้าแรกหน้านี้ครับ ให้เราแตะตรงนี้ครับสามขีด แตะปุ๊บ มันก็จะเออแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แตะตรงนี้ครับ แตะใหม่ครับ หลังจากแตะมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราแตะตรงนี้ครับ แตะเลยครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนภาษาคือแตะตรงนี้ก่อนนะครับสามจุดไข่ปลาข้างบนเนี่ยครับ แล้ว แตะคำว่าแปลภาษานะครับ จะได้เป็นภาษาไทยครับ เดี๋ยวจะไม่ต่อเนื่องนะครับ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่เนาะ เราแตะนี่ครับ แตะนี้เสร็จ นี่เห็นไหมครับว่าองค์กรครับ แตะเลยครับ ชึบ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้นะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะทำไม มันยังไม่เท่ากัน คือถ้าเป็นแพ็กเกจ เจ็ดไอ้สามร้อยห้าสิบนะครับ มันจะ สามรหัสแรกเนี่ยมันจะเท่ากันครับ เพราะว่า มันขึ้นผังเวลาเดียวกันนะครับ แต่อันที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดเนี่ย อันไหนขึ้นก่อนก็ ก็จะเต็มผังลดหลั่นลดหลั่นกันลงไปตาม ขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ เพราะว่าเราต้องหาคน ต่อได้สองคนมันถึงจะขึ้นอีก เอ่อรหัสหนึ่งต่อได้อีกสองคนจะขึ้นอีกรหัสหนึ่งอย่างนี้นะครับ พอเข้าใจเนาะ หลังจากเราคลิกเข้ามาแล้วอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เราแตะที่ตัวการ์ตูนครับ แตะนี้ก็ได้ แตะนี้ก็ได้ จะแตะตัวนี้ก็ได้ แตะตัวไหนก็ได้ครับ ชั้นมันก็จะขยับไปทีละชั้น แต่ผมจะแตะตรงนี้เลยครับ ให้มันขยับไปสองชั้นเลย เพื่อเราจะดูรู้ว่าข้างหลัง อ้าวดูก่อนครับ สีเขียวเนี่ยหมายถึงคนที่เขาสมัคร แพ็กเกจ สามร้อยห้าสิบนะครับ สีน้ำเงิน แพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ตัวสีส้มผมว่าคงจะเป็น robot นะครับ เห็นไหมมันขยับขึ้นไปนะครับ ก็แตะอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้มันขยับขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ห้าชั้นนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้มันลงกลับคืนก็แตะตัวนี้นะครับ มันก็จะลงกลับคืนมานะครับ เอาผมจะให้ดูนะครับว่าของผมนี่ห้าชั้นนะครับ จะดูรหัสที่สามมันเหมือนกันไหมครับ ผมจะแตะตัวนี้ เพราะหนึ่งสองสาม คนที่แพ็กเกจ สามร้อยห้าสิบมันจะเท่ากันไหมครับ เท่ากันครับ คราวนี้ผมจะไปดูรหัสที่สี่นะครับ คือตัวนี้ ว่ามันจะเท่ากันหรือยังนะครับ แต่มันก็จะเท่ากันแหละ แต่มันคนละเวลานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อันที่สี่นี่ก็มีสี่อยู่นะครับ ยังมันยัง ต่อมาไม่ถึงนะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงินนี่มันเป็นรหัสคนนะครับ ถ้าสีส้มน่าจะเป็นรหัสบอท เดี๋ยวไปดูหลังสุดนะครับ ผมจะดูหลังสุดคือรหัสนี้นะครับ เอ เจ็ด แตะนี้ครับ เพื่อให้มันขยับขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือสีนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ สีนี้ครับ ผมจะแตะฝั่งนี้บ้างอ้าว ชึบนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ สี่ชั้นอยู่ เห็นไหมครับ อย่าไม่ลงมาก็แตะนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูผังที่สองครับ นี่ผังที่สอง ชึบ แตะ แตะตัวนี้ครับ อันนี้ก็ห้าแล้วนะครับ นี่คือผังที่สอง อ่าผังที่สองผมจะดูรหัสล่าสุดนะครับ คือรหัสที่ บี เจ็ด นะครับ ว่าได้กี่ชั้นแล้ว ตัวนี้ครับ ตัวสีส้มครับ อ่า เห็นไหมครับ บี เจ็ด ยังสี่ชั้นอยู่นะครับ ยังไม่เท่ากับเอ่อ เอ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมันก็คงจะ เอ่อต่อให้ต่อให้จนเท่ากันหมดนะครับ อ่า ทีนี้ใครอยากดูนะครับว่าเรา ได้แนะนำใครไปบ้างให้แตะตรงนี้ครับ สีน้ำเงินนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ คนที่เราแนะนำมันก็จะขึ้นมานะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวมาดูกันต่อนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่สามขีดเหมือนเดิมนะครับถ้าเราจะไปดูอย่างอื่น อย่างอื่นก็คงไม่ดูแล้วนะครับเอาไว้ วิดีโอต่อไปก็แล้วกันนะครับ หรือจะไปใส่ข้อมูลต่างๆก็ตัวนี้ครับ แถมให้หน่อยเอา ตัวนี้คือใส่ตรงนี้ครับ แถวแรกนี่ก็คือข้อมูลต่างๆของเรานะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับใครยังไม่ใส่ไม่เสร็จก็ให้ใส่เรียบร้อยนะอีเมล แนบกระเป๋านะครับเบอร์โทรศัพท์ แถวกลางเปลี่ยนรหัสผ่านครับ แถวล่างนี่เป็นกระเป๋านะครับ ใครยังไม่เสร็จก็ใส่ให้เสร็จนะครับใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับแต่นี่ครับ ออกจากระบบด้วยนะครับ